ความเห็นแก่ ลูกของนายล้ำ บทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกมีละครเพียงกี่ตัวตัวละครสำคัญที่สุดคือ นาย ล้ำ คิดี คะเมื่อเริ่มเรื่องผู้ อ่านได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับนาย ล้ำเพียงว่า เป็นผู้ดื่มเหล้ากะและแลดูแก่กว่าวัย บทสนทนาระหว่างนาย ล่ำและอายคำ บ่าวของพญาดีเริ่มเผยให้ผู้อ่านเห็นว่า นอกจากเครื่องแต่งกายที่ดูเก่าปอแล้ว นายล่ำคงมีกล้ากาไม่น่าไว้ใจทำให้ อายคำยืนยันที่ กะนั่งเก้า แม้นายล่ำจะกล่าวว่าคน ก็มาจากตระกูล ดีที่กันก็ตามเมื่อพญาดีกลับมา ถึงบ้านนายล่ำ ได้เล่าอดีตของตนให้กัน นอกจากผู้อ่าน กันได้ทราบว่านายล่ำก็ไป ก่อนกู้ คำคุกคือกี่ปีเมื่อพ้น โทษแล้วก็คงพฤติกรรม หากินกากุกริเช่นเดิม ผู้อ่านได้ทราบว่านายล่ำเคยเป็นผู้ดีจริงและเคยละ ละละกากลมีราชคิ นาม ว่าคิดีคะเป็น ที่น่าสังเกต ว่าแม้นายล่ำและพ ยาพดีจะเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อน แต่พยาพดี ก็มิได้แสดงอาการเมื่อได้ มาพบกันอีก หลัง จากไม่พบกันนานถึงห้าปีและ เมื่อนายล่ำแสดง ความประสงค์อยากพบแม่ ลอ พญาภักดีก็แสดงออกอย่างเปิดเผยว่าไม่ต้องการให้พบ ด้วยเหตุผล ที่ ปรากฏในคำขานของพญาภักดี ว่าก็แก่ๆพ้นโทษมาแล้วแกได้พยายามที่จะ สำแดงให้ปรากฏอย่างไรบ้างว่าแก ไกลนะ กะประพฤติ แก่ในการที่ดีที่ควร ความขัดแย้งระหว่างนายล่ำกับพญา ภักดีรุนแรงมากขึ้นเมื่อนาย ล้ำบอกความประสงค์ว่า ก็การมาอยู่ กับแม่ลอบุตรสาวหลังจากได้ทราบว่า แม่ลอ จะแต่งงานกับบุตรพญา หลอซึ่งเป็นคนมั่นมีนายล่ำเห็นว่า เป็นหน้าที่ กะก็ มาอยู่ ใกล้ชิดลูกสาวผม ผมก็ว่าไกลได้นี่แย่ นี่ก็แย่ไปแล้วมีเรือของตัวเองแล้วผมก็ ผมกะเข้าก้อนเข้ามาอยู่กับ เขาเพื่อจะได้เป็นกำลังใจแก่เขาบ้าง คำอธิบาย ผมกะก็เข้ามาอยู่กับเขาเพื่อจะได้เป็นกำลังใจแก่เขาบ้างคำอธิบายของนายล้ำดูเหมือนกับแสดงให้ผู้อ่าน เห็นว่านายล้ำเป็นผู้ที่ เป็นกำลัง แก่เขาบ้างคำ อธิบาย ของนายล้ำดูเหมือนกับแสดง ให้ผู้อ่าน เห็นว่านายล้ำเป็นผู้ที่ เห็นแก่ลูกอย่าง ยิ่ง แต่ไม่ ช้านายล้ำก็ยอมรับ กับพระยาพระดีอย่างตรงไปตรงมาว่า ผมน่ะมันหมดคากินแล้ว ไม่แลเห็น ค่าอื่นนอกจาก ที่อาไก่ลูกเก่าในเขาเรือน ความเห็นแก่ตัวของนายล้ำ ได้เปลี่ยนไป เป็นความเห็นแก่ลูก เมื่อนายล้ำได้พบกับแม่ลอ และได้รับรู้ความรู้สึกของแม่ลอ ที่มีต่อตนในฐานะผู้ให้กำเนิดกาที่แม่ลอแสดงความรัก และภาคภูมิใจ ในตัวบิดาแท้ๆแม้ ไม่เคยได้พบ กลัวกีกรรมให้นายล้ำ ผู้กัดไก่ในกากุกะหรี่ และมีความเห็นแก่กู กลัวอย่างยิ่งเกิดความ รู้สึกผิดก็กลัวดี และยอมพ่ายแพ้ แก่ความรัก ของแม่ลอครั้นยันมอบความรัก ของพ่อกอบแกน ไป โดยการไม่เปิดเผย